สวัสดีครับ ตอนบ่ายของวันนี้นะครับ ผมจะพามารีวิวแนะนำท่องเที่ยวอย่างหาดดอกเกดที่อยู่ในพื้นที่ของเขื่อนลำปาว ตำบลลำคลอง อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาแนะนำรีวิวตั้งแต่ทางเดินเข้ามาเลยแล้วกันครับ เริ่มต้นตั้งแต่จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ลานจอดรถยนต์แล้วก็จะเป็นร้านค้าของคนในพื้นที่นะฮะ แล้วตรงจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบันไดเดินขึ้นมานะครับ จะเป็นจุดชมวิวของเขื่อนลำปาวนะฮะ เดี๋ยวมาชมวิวของเขื่อนลำปาวตรงจุดนี้ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวผมก็จะพาเดินลงณจุดนี้นะฮะ ไปเดินขึ้นตรงจุดนู้นนะครับ ไปกันเลยดีกว่าครับ จากตรงจุดร้านค้าแล้วก็ลานจอดรถยนต์นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินขึ้นไปด้านบนนี้นะฮะ เดินขึ้นไปตามบันไดด้านบนนี้ หลังจากที่ผมเดินขึ้นมาแล้วนะฮะ มาชมพื้นที่ตรงโซนด้านบนนี้ ก็จะเห็นอาคารสถานที่นะฮะ ตรงด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำให้บริการนักท่องเที่ยวครับ จากที่สังเกตเห็นก็จะมีร้านค้านะฮะ ให้บริการนักท่องเที่ยว ร้านขายเสื้อผ้าแล้วก็อาหารขนมเครื่องดื่ม ตอนนี้เจอป้ายหาดดอกเกดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมพาชมพื้นที่โดยรอบณจุดนี้ก่อน มาชมวิวของเขื่อนลำปาวนะฮะ ณ จุดนี้จะเป็นสถานที่สักการะพระพุทธรูปปางนาคปกนะครับ สาธุดีแล้ว ด้านหลังองค์พระพุทธรูปก็จะเป็นอาคารที่ตั้งอยู่บนเขื่อนลำปาวแห่งนี้ ชมวิวเขื่อนลำปาวก่อนนะครับ ก่อนที่ผมจะพาเดินลงไปยังหาดดอกเกดแห่งนี้ ชมวิวทิวทัศน์ณจุดนี้นะฮะ ชมสวนหย่อมนะฮะ ตรงพื้นที่ณจุดนี้ มองจากด้านบนนี้นะฮะ ลงไปยังด้านล่างในพื้นที่ของหาดดอกเกด ผมพาเดินลงไปยังด้านล่างเลยดีกว่านะฮะ ตามขั้นบันไดเดินลงไปตรงนี้ เมื่อเดินลงเนินตามขั้นบันไดนี้ไปก็จะเป็นพื้นที่ของหาดดอกเกดนะฮะ เดี๋ยวชมพื้นที่ก่อนที่จะเดินลงไปนะฮะ พื้นที่โดยรอบตรงโซนด้านล่างนี้ เห็นมีสปีดโบ๊ทแล่นด้วยนะฮะ ศาลาขนาดใหญ่นะครับ ที่ตั้งอยู่ด้านหน้านี้ นักท่องเที่ยวก็มายืนมานั่งพักผ่อนกันจุดนี้นะฮะ และส่วนด้านนี้ก็จะมีที่นั่งด้วย จะมีเก้าอี้นะฮะ จากที่สังเกตช่วงนี้น้ำในเขื่อนน่าจะเยอะนะฮะ จากจุดบันไดที่ผมเดินลงมานะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นเนินสวนหย่อมนะฮะ ที่ตกแต่งด้วยต้นไม้สนามหญ้านะฮะ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณหาดดอกเกดแห่งนี้ เดี๋ยวเดินไปต่อทางเบื้องหน้านะฮะ มาชมพื้นที่ของศาลานะฮะ ตรงโซนด้านนี้นะฮะจะเป็นโซนร้านค้า มีที่นั่งมีผ้าใบ มีห่วงยางนะฮะ ที่ให้บริการนักท่องเที่ยว น้ำในเขื่อนลำปาวช่วงนี้น่าจะเยอะนะครับ เดี๋ยวพาชมพื้นที่นะฮะ ชายหาด ที่กางเต็นท์มีที่นั่งมีเก้าอี้ มีห่วงยางให้บริการนักท่องเที่ยวสำหรับการลงเล่นน้ำ เดี๋ยวเดินไปต่อทางด้านนี้นะฮะ ตรงโซนด้านนี้ก็จะมี ทางลาด จะเป็นเนินลงนะฮะอีกจุดหนึ่ง ชมพื้นที่โดยรอบณจุดนี้ พาชมพื้นที่ชายหาดกันต่อนะฮะ จะมีสปีดโบ๊ทจะมีเรือเร็วนะฮะแล่นเสียงก็ดังอยู่เหมือนกันนะฮะ พาเดินชม พื้นที่ชายหาดนะฮะ ตามเส้นทางเดินนี้ ที่ผมดูข้อมูลในเว็บไซต์เนี่ยน้ำไม่เยอะขนาดนี้ ช่วงนี้แสดงว่า น้ำในเขื่อนลำปาวเยอะ ด้านหน้านู้นก็จะสุดทางของหาดดอกเกดแล้วนะครับ เลื่อนชมพื้นที่หาดดอกเกดนะฮะ จะเลื่อนจากทางซ้ายมือ พาชมไปทางขวามือนะฮะตรงจุดที่ผมเดินผ่านมา พื้นที่ที่เป็นหาดที่เป็นดิน ก็ถือว่ามีน้อยเพราะว่าน้ำเยอะ เดี๋ยวเลื่อนชม ตรง จุดนี้หน่อยก้มตัวลงมานะฮะ ชมไปยังพื้นที่ชายหาดพื้นที่น้ำนะฮะ ที่นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำกัน เดี๋ยวผมก็จะพามาชมน้ำในเขื่อนลำปาวกันให้ชัดๆนะฮะในพื้นที่ของหาดดอกเกด จะมีกิจกรรมลงเล่นน้ำนะฮะ เดี๋ยวมาเดินชมตรงจุดนี้ก่อน ก็จะเห็น ร่มนะฮะ ด้านบนของร่มนะฮะที่กางให้บริการนักท่องเที่ยว แล้วชมน้ำในเขื่อนลำปาวในตอนนี้นะฮะ ป้ายหาดดอกเกด เดี๋ยวมาชมกิจกรรมนะฮะกิจกรรมทางน้ำของหาดดอกเกด กิจกรรมการเล่นบานาน่าโบ๊ทนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวที่เล่นบานาน่าโบ๊ทนะฮะ ก็ตกลงจากบานาน่าโบ๊ทกันทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวมาเดินชมวิวเขื่อนลำปาว น้ำในเขื่อนตรงจุดหาดดอกเกดนะฮะ จุดนี้ก็จะเต็มไปด้วย ร่มนะฮะร่มผ้าใบ ที่กางอยู่นะฮะสำหรับให้บริการนักท่องเที่ยว ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังเข้าสู่กิจกรรมแล้วนะฮะ เดี๋ยวซูมเข้าไป ลง เล่นบานาน่าโบ๊ทนะครับ ในพื้นที่ของเขื่อนลำปาว ตรงโซนหาดดอกเกดแห่งนี้ แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์นะฮะน้ำในเขื่อนลำปาวแห่งนี้ไปด้วย ตอนนี้ นักท่องเที่ยวกำลังจะเพลิดเพลินแล้วนะฮะ กับการเล่นกิจกรรมบานาน่าโบ๊ท ยังไงวันนี้ผมก็ขอเตรียมตัวจบการแนะนำ เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอพาแนะนำท่องเที่ยวอย่างหาดดอกเกดที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของเขื่อนลำปาว ตำบลลำคลอง อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์เพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามา รับชมผลงานของผมได้นะครับ ที่ช่อง YouTube โอม เข้ามากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย แล้วหลังจากนั้นทุกท่านก็จะได้รู้ว่าครั้งต่อไปผมจะพาไปแนะนำท่องเที่ยวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ